<laughs> หุ้นส่วนอย่างนั้นเหรอ ไม่มีคนปกติที่ไหนคิดไอเดียแบบนี้ได้หรอก ถึงฉันจะบ้า ฉันก็บ้าแค่ร่างกาย แต่นายนะบ้าไปถึงสมองแล้ว ฉันจริงจังนะ กูชินซานต้องการความช่วยเหลือของคนคนนี้มาก คนผู้นี้จะต้องมีค่ามากแน่ๆ พี่น้องเย่หวังว่าพี่น้องเย่คงไม่เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจนะ แม้ว่าหุ้นส่วนของฉันจะเป็นคนตรงไปตรงมา แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะ หากเพื่อนๆเดือดร้อนอะไร เขายอมช่วยอย่างแน่นอน ถ้าหากเขาคิดว่านายเหมาะสมที่จะเป็นหุ้นส่วนของเรา นายจะต้องมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอย่างแน่นอน พี่น้องเย่โปรดวางใจได้ ตราบเท่าที่นายเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของพวกเรา จะมีผลประโยชน์มหาศาลรอนายอยู่ ต่อแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตของนายจะพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุด นี่นายรู้อะไรไหมชนชั้นสูงน่ะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือพวกประเภทคนแก่หัวโบราณ ส่วนอีกประเภทคือพวกคนรุ่นใหม่ที่เอาแต่ใช้เงินไปวันๆ แต่ก็มีคนชนชั้นสูงคนอื่นที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นชนชั้นสูงแบบฉัน เรื่องเล่าแบบนี้มันดูคุ้นๆนะ ฉันถูกขับไล่ออกจากตระกูลในตอนที่ฉันอายุ15เพราะฉันปฏิเสธการคุมถุงชน คู่หมั้นของฉันรูปร่างอย่างกับผีเสื้อสมุทร ถ้าหากว่าฉันแต่งงานกับเธอ ถ้าเธอเอาขามาพาดหน้าฉันเวลาฉันนอนหลับ ฉันจะไม่ขาดใจตายโดยไม่รู้ตัวหรอกเหรอ นั่นแหละ ฉันก็เลยจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วก็หนีออกมา นายมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ทั้งๆที่ละทิ้งสถานะชนชั้นสูงไปแล้ว ฉันก็ต้องฆ่าไงล่ะ โดยเฉพาะไอ้พวกคนเลวๆ ต่อมาฉันก็เลยสร้างกิลด์นักฆ่าขึ้น มันถูกเรียกว่าสมาคมนักล่า และหลังจากนั้นฉันก็มาเจอหุ้นส่วนของฉันในกูชินซานคนนี้ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรอกนะ ที่จะฆ่าใครบางคนตราบเท่าที่มันสมควรตาย ซึ่งในตอนนี้ฉันก็ยังอยากจะให้นายมาเป็นหุ้นส่วนของพวกเราอยู่นะ แต่ว่าฉันเป็นผีนักฆ่านะ ไม่เป็นไรหรอก ในความเป็นจริงนี่มันเป็นตัวเลือกที่ดีระหว่างนายกับฉันเลยนะ เทพธิดาแห่งความยุติธรรมบอกว่าแม่ของนายนั้นป่วย ป่วยมากซะด้วย ฮะ เธอป่วยอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันให้เงินกับเธอไปแล้วเหรอ ทำไมเธอไม่ไปหาหมอ ก็เป็นเพราะว่าเธอน่ะเก็บเงิน เพื่อที่อยากจะเอาไว้ให้นายยังไงล่ะ บางทีนายอาจจะอยากเห็นเหตุการณ์ตอนบ่ายเมื่อวานนะ ผมบอกคุณแล้วให้รับการรักษา แต่ว่าคุณก็ยังไม่ยอม คุณไม่คิดจะเอาเงินมารักษาเลยหรือไง ฉันน่ะแก่แล้ว ไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะอยู่ไปได้อีกนานเท่าไหร่ ฉันจะเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกชายฉัน ฮะ ฉันไม่อยากได้เงินอะไรทั้งนั้น ผมแค่ต้องการให้แม่มีสุขภาพที่ดีขึ้น ต้องการให้แม่ได้รับการรักษาในตอนนี้ ผู้ใช้งานได้ออกจากระบบแล้ว ไม่สามารถดำเนินการในส่วนของบัญชีรัฐบาลกลางได้ ไม่นะ อย่า ทำไมทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบนี้ ทำไมโลกใบนี้ถึง ทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันถึงเกิดขึ้น ทำไมแม่ของฉัน คนที่ทำงานมาทั้งชีวิต ถึงได้ป่วยแบบนี้ มันไม่แฟร์เลย ทำไมเหตุการณ์โชคร้ายทั้งหมด มันไม่มาลงที่ฉัน เฮ้ย เป็นผู้ชายอย่าร้องสิ วิธีที่ดีที่สุดในการรักษาแม่นายตอนนี้ก็คือการจัดเรียงและฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาใหม่ในระดับพันธุกรรม และวิธีการนี้จะทำให้อายุยืนขึ้น แต่นี่เป็นวิธีการที่ไม่ยุติธรรมต่อสังคม เมื่อจำนวนของมนุษยชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะส่งผลโดยตรงต่อแรงกดดันของโลก พวกเขาจึงไม่อนุญาตให้ใช้วิธีนี้ ทั้งฉันและเขาอยู่ทั้งในด้านสว่างและด้านมืด ฉันมีเงินส่วนเขามีพลัง ในสหพันธรัฐนี้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าหากนายมารวมทีมกับพวกเรา นายจะสามารถเพลิดเพลินกับทั้งเงินและสิทธิพิเศษมากมาย ที่คนอื่นไม่สามารถรับได้ นอกจากนี้นายยังสามารถปลดล็อกทุกเทคโนโลยีของรัฐบาลกลาง เพื่อช่วยให้แม่นายดีขึ้นอีกด้วย เข้าร่วมกับพวกเรา ฉันจะทำให้แน่ใจว่าแม่นายอาการดีขึ้นโดยเร็วที่สุด แต่ฉันไม่เหมือนพวกนาย ฉันต้องเข่นฆ่าทุกวัน ไม่มีปัญหา พวกผีนักฆ่าจำนวนมากในตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เราอยากให้นายจัดการกับพวกเขา ในความเป็นจริงแล้ว พวกกลายพันธุ์จำนวนมากเลือกที่จะเดินในทางที่ผิด การฟื้นฟูความทรงจำและความรู้สึกที่สมบูรณ์เท่านั้น ถึงจะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ ไม่สิ การวิวัฒนาการที่สมบูรณ์แบบ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกห่างไกล ด้วยการวิวัฒนาการระดับสูงของนาย นายน่าจะยังต่อต้านความรู้สึกอยากสังหารไปได้อีกสักระยะ ฉันสามารถอดทนได้ก็จริง แต่ก็เหมือนเวลาคนท้องหิว พอหิวมากๆมันก็ทนไม่ได้หรอก ฉันคงไม่สามารถบังคับความคิดของฉันได้นาน ยิ่งนายวิวัฒนาการ การควบคุมตัวเองก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ พอแบบนั้นนายจะต้องเข่นฆ่าพวกผีดิบนักฆ่า แล้วก็วิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ วิวัฒนาการ ความสามารถในการวิวัฒนาการ หรือว่าเจ้าเด็กคนนี้จะก้าวสู่ขั้นวิวัฒนาการแล้ว ขั้นวิวัฒนาการมันเป็นระดับสูงสุดของ skill เลือกสรร เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก จะต้องเอามาอยู่ฝั่งเราให้ได้ ไงเจ้าบ้า นี่นายลังเลอะไรอยู่ เงื่อนไขมันดีขนาดนี้เลยนะ รีบตอบตกลงเถอะนะไว้พวกเรามาฉลองกันในวันนี้ ฉันจะเป็นคนเลี้ยงเอง เราจะเลี้ยงกันทั้งคืนไปเลยฮะพวกนายอยากจะให้ฉันทำอะไร ฆ่าคนยังไงล่ะ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือฆ่าพวกผีนักฆ่า ในอนาคตธุรกิจในส่วนของการสังหาร ฉันจะมอบให้นาย ส่วนปัญหาอื่นๆที่นายทำทิ้งเอาไว้ฉันจะเป็นคนเก็บกวาดให้เอง ตอนนี้ฉันเป็นคนรับใช้ของนายแล้วใช่ไหมไม่ใช่พวกเราจะคงความสำคัญในแบบหุ้นส่วน เมื่อมีผลประโยชน์เราจะแบ่งมันด้วยกันและเมื่อมีอันตรายเราก็จะร่วมต่อสู้มันด้วยกัน แล้วถ้าหากว่าฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ล่ะ ฉันมีวิธีการเตรียมไว้แล้วมันจะทำให้นายกับฉันวางใจกันได้ เรามีเทพธิดาแห่งความยุติธรรมอยู่ด้วยทั้งคนพวกเราสามารถทำการวิเคราะห์รายละเอียดเกี่ยวกับเชื้อไวรัสในตัวนายได้และฉันเชื่อว่านายจะยังคงใช้ชีวิตอยู่กับแม่นายได้ ถ้าหากสามารถเจาะลึกไปถึงขั้นแยกปัญหาของนายได้จากในระดับพันธุกรรม นายไม่กลัวคนอื่นเขาจะรู้เรื่องนี้หรือยังไง ในโลกใบนี้น่ะถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยใช่ไหมล่ะ ในชาติก่อนของฉันตลอดช่วงระยะเวลาทศวรรษที่ผ่านมา ไม่เคยมีผีดิบนักฆ่าคนไหนที่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบสุขได้มาก่อนนี่มันเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์มันเป็นเส้นทางปาฏิหาริย์แห่งมนุษยชาติปาฏิหาริย์ในการวิวัฒนาการแห่งชีวิตเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าเชื่อเลย นายจะต้องช่วยแม่ของฉันนะ เทพธิดาแห่งความยุติธรรม จำนวนในการอนุญาตผู้คนและทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ในการซ่อมแซมในระดับพันธุกรรมระดับสูงทรัพยากรทั้งหมดนี้มีปริมาณมหาศาล ฉันต้องใช้1 อาทิตย์ในการเตรียมพร้อม ถ้าแบบนั้นอันดับแรกก็ขอให้ช่วยยื้อชีวิตของแม่ของเย่เฟยหยูเอาไว้ก่อนและใช้เงินจากบัญชีของฉันเพื่อให้แม่ของเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้าใจแล้วเปรียบเทียบให้อยู่ในระดับเดียวกันกับการรักษาของชนชั้นสูงนายสามารถไปพบเธอได้ทีหลังนะ ขอบคุณ สถานะพิเศษของเย่เฟยหยูในการที่จะหลบเลี่ยงข้อสงสัยปล่อยให้เขาทำงานกับฉันไปก่อน ไหนๆเขาก็มาเป็นหุ้นส่วนของฉันแล้ว ฉันก็ย่อมต้องช่วยเหลือเขาเป็นธรรมดา ถ้างั้นฉันก็ขอฝากนายด้วยนะ ฮึ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มาขึ้นกับมิติเวลาของโลกใบนี้ ส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อกระแสเวลาของผู้เล่นโปรดเข้าสู่โลกแห่งการฝึกยุทธในทันที เพื่อลดความผันผวนของกระแสเวลา ทำไมมิติเวลาของโลกใบนี้ถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะเกิดอะไรบางอย่างที่พิเศษขึ้น เกิดขึ้นโดยแรงขับจากภายนอกคล้ายคลึงกับการปรากฏตัวขึ้นของอสูรแห่งท้องทะเลและผีดิบกินคน ถ้าอย่างนั้นทำไมช่วงที่อสูรแห่งท้องทะเลและผีดิบปรากฏตัวขึ้นกระแสเวลาของฉันถึงไม่ได้รับผลกระทบแต่จู่ๆก็ดันเกิดผลกระทบขึ้นมา เนื่องจากกระบวนการทางภายนอกที่เกิดขึ้นนี้มีผลกระทบอันยิ่งใหญ่มาก ระบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระบบมีความสามารถแค่เพียงรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น ไม่สามารถตรวจสอบหาความจริงได้ ผู้เล่นจำเป็นต้องค้นหาคำตอบนั้นด้วยตัวเอง ร้องขอให้ผู้เล่นก้าวสู่โลกแห่งการฝึกยุทธในทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงของมิติและเวลาในโลกนี้ ฉันก็อยากค้นหาคำตอบนั้นด้วยตัวเองอยู่หรอกแต่นายระบบนายกลับบอกให้ฉันกลับไปสู่โลกแห่งการฝึกตน ตอนนี้ฉันมีเรื่องด่วนมากที่จะต้องไปทำ มันคงต้องใช้เวลาสักระยะ ตอนที่ฉันกลับมาฉันจะไปหาพวกนายเอง เดี๋ยวฉันจัดการเองนายวางใจได้ ฮะ นี่มันเทคนิคเลือกสรรที่อยู่ในส่วนของ skill เคลื่อนไหวสินะ ยังพูดไม่ทันจบเลย ไอ้เจ้าหมอนี่มันรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ เฮ้ยช่างมันปล่อยเขาไปเถอะ ฉันคือนักฆ่าหมายเลขหนึ่ง หัวหน้าของสมาคมนักฆ่าแห่งสหพันธรัฐนี้ ชางหญิงหาว ฉันขอให้นายสนุกกับงานในอนาคตต่อจากนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันคือผีดิบนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ เย่เฟยหลี พี่น้องเย่ ฉันแน่ใจว่านายจะต้องเป็นสุดยอดหุ้นส่วนได้แน่ <laughs> การร่วมมือระหว่างผีดิบนักฆ่ากับมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ไอ้กูชินซานมีแต่คนบ้าอย่างแกเท่านั้นที่คิดออก ฉันเห็นด้วย นี่มันเป็นข้อมูลที่แปลกมาก มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มารผู้ยิ่งใหญ่ที่ครอบครองทานเมคาในอดีต จู่ๆร่องรอยของมารพวกนี้ก็หายไป หรือว่าพวกมันจะเข้ามาสู่ดินแดนของมนุษย์ ไม่นะ พวกเราจับตาดูพวกมันอย่างใกล้ชิด ถ้ามีพวกมันโผล่มา พวกเราจะต้องตรวจจับได้ทันที หลังจากทำการตรวจสอบยืนยันอีกครั้ง เราก็พบว่ามันออกไปจากโลกของเรา นี่มันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ ที่พวกเขาออกไปเนะ่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องสู้กับพวกเขา พวกเราชนะโดยที่ไม่ต้องสู้เลย แต่มารนักปราชญ์ในโลกนี้ยังไม่มีตนใดจากไปเลย แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นี่มันก็เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ เรามีแผนที่จะโจมตีอย่างเชิงหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบประจำปี แต่ว่าในตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นการโจมตีขั้นแตกหักได้อย่างแท้จริงแล้ว เผ่ามารในต่างโลกได้หายไป พวกมันไปไหนกัน ถ้าฟังจากร่างยักษ์ที่ถูกตรึงบนเสาสีบอลกล่าว พวกมันจะต้องไปโจมตีโลกที่อ่อนแอกว่า โลกที่อ่อนแอกว่า คงจะหมายถึงโลกแห่งความจริงสินะ ในปัจจุบันนี้เผ่ามารจะไม่สามารถเข้าสู่โลกจริงได้ด้วยตัวเอง แต่มันได้ทำการสร้างอสูรทะเล แล้วก็ผีดิบนักฆ่าส่งไปแทน พวกมันจะทำอะไรต่อไปกันแน่นะ โลกแห่งความจริงในตอนนี้ก็ยับเยินมากแล้ว ไม่สามารถรับมือกับภัยพิบัติรอบที่3ได้แน่ ในชาติที่แล้วอย่างน้อยพวกผู้เล่นก็สามารถเริ่มต้นจากการฆ่ามอนสเตอร์ขนาดเล็ก ค่อยๆเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาไปทีละก้าว ค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับโลกแห่งผู้ฝึกยุทธ ในชีวิตนี้ มนุษยชาติได้ค้นพบโลกแห่งเทพการต่อสู้ และได้ค้นพบกลอุบายของเผ่ามารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ครอบครองความได้เปรียบในด้านของกลยุทธ์ แน่นอนพวกเขาเริ่มการต่อสู้ขนาดใหญ่ได้ทันที ที่ฉันเข้ามาในโลกในครั้งนี้ ในไม่ช้าฉันจะต้องเข้าร่วมต่อสู้ขั้นแตกหักระหว่างมนุษยชาติและเผ่ามาร นี่ไม่ใช่เกมต่อสู้กับมอนสเตอร์อีกต่อไป แต่ว่านี่เป็นการต่อสู้ที่แท้จริงที่ฉันสามารถตายได้ ฉันไม่รู้เลยว่าเมื่อไรที่ฉันจะสามารถกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ในตอนนี้ฉันจะต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ เราเอ๋อเราซาน พวกเจ้านำบัตรสองอันนี้ไป นี่มันป้ายที่มัน ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ทั้งช่องเก่าและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ